ส่วนผู้จัดละครสองคนนี้นะคะ ต้องบอกว่าโหเขาเป็นดูโอที่เข้าขากันมากๆ เป็นมวยถูกคู่พี่ปุ้มเขาบอกว่าเป็นผู้จัดที่เหมือนจะหยุมหัวกันอยู่ตลอดเวลา
อืม
นั่นก็คือพี่วีวีรภาพนะคะ แล้วก็พี่กีต้าร์ ศิริพิชญ์นะคะ
ค่ะ
คู่นี้เนี่ยเขา shot feel กันตลอดงานนี้เนี่ยเจอทั้งคู่แล้วนะ
อืม
ก็ต้องมาอัปเดตกันสักนิดนึงนะ เริ่มที่ฝั่งของพี่กีต้าร์กันก่อนนะคะ เราก็ต้องขอถามถึงน้องชายคนสนิทอย่างคุณอ๋อมอรรคพันธ์นะคะ
อืม
ที่ตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็คิดถึง แล้วก็อยากจะทราบว่าคุณอ๋อมเนี่ยมีอาการยังไงบ้างใช่พี่กีต้าร์ก็บอกว่าคุณอ๋อมเนี่ยแข็งแรงขึ้นตามลำดับนะคะ
เป็นยังไง
แต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการรักษาตัว แล้วก็ต้องคอยติดตามอาการกับคุณหมอเรื่อยๆ ใครที่คิดถึงคุณอ๋อมก็เข้าไปเม้นไปคุยกับคุณอ๋อมใน IG ได้เลยนะคะ
ดูสิแล้วได้ท่าเมื่อกี้ภาพเดี่ยวที่แบบกินไอติมอมยิ้มอ่ะ
อุ้ยน่ารัก
คิดถึงนะซึ่งทางพี่กีตาร์บอกว่าได้ไปทั้งกินข้าวทำบุญกับทางน้องอ๋อมมาบ้างดีใจได้เห็นความสดใสของน้องอ๋อมนะแล้วก็แฟนๆแน่นอนช่อง
ค่ะ ค่ะ
7HD เรารออยู่ส่งกำลังใจนะคะอยากให้กลับมาให้พวกเราเนี่ยได้เห็นหน้ากันไวๆค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ขออัปเดตอาการอ๋อมนะคะ ตอนนี้น้องน่ารักมาก สุขภาพแข็งแรงค่ะ คือตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการรักษาเหมือนเดิมนะคะ ก็คือว่า มีการ maintain ในการคุยกับคุณหมอ ก็ทานข้าวกันอยู่ แล้วก็มาทำบุญกันอยู่ คิดว่าอีกไม่นานน่ะพี่ว่าประมาณปลายปีน่าจะเห็นผลงานของคุณอ๋อม หรือว่าลุ้นๆว่าคุณอ๋อมอาจจะทำอะไรให้เราหายคิดถึงกันบ้างนะคะ แต่ตอนนี้น้องก็ฝากมาบอกจริง ๆ ค่ะว่าคิดถึงทุกคนนะคะ
ทางนี้ก็อยากจะบอกว่าคิดถึงคุณอ๋อมมากเหมือนกันนะคะใช่แล้วก็มีน้องในทีมของเราเนี่ย
เนาะ ค่ะ
ทัก IG ไปคุยกับคุณอ๋อมเขาบอกว่าขอบคุณมากเลยแล้วก็เขาเนี่ยตามอ่านทุกๆคอมเมนต์ที่ทุกๆคนเนี่ยไปคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วย
เพราะฉะนั้นใครคิดถึงไปคอมเมนต์ไปพิมพ์ข้อความมาไว้รับรองว่าพี่อ๋อมเนี่ยอ่านแน่นอนนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะมากันที่อีกคนนึงปีใหม่แล้วคนนี้เขามีฉายาใหม่ฉายาใหม่ของเขาคือ New Year New We
เย้
น้องเจี๊ยบยังไง
ลุ้นลุ้น
วีพี่วีวีรภาพนี่แหละนะเมื่อวานเขายอมตอบเรื่องหัวใจแล้ว
โอ้ยหล่อนะ
ปกติเรื่องนี้พี่วีไม่พูดไม่ตอบเหมือนเขาห่วงความโสดมากเลยนะใช่ไหม
เขารักความเป็นส่วนตัว
เขารักความเป็นส่วนตัวทีนี้มันมีประเด็นนี่ภาพนี้หลายคนบอกเอ๊ะเห็นรูปพี่วีอุ้มเด็กพี่วีมีลูกชายเหรอเนี่ยหลายคนคิดว่ามีลูกไม่ใช่นะคะนั่นหลานค่ะเป็นลูกของน้องชายพี่วีจะมีลูกได้ยังไงน้องเจี๊ยบแฟนยังไม่มีเลย
อุ๊ย นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
เรายังไม่ได้ข่าวเลยแต่เขายอมตอบแล้วเรื่องหัวใจพี่คะปีนี้ยังไงอ่ะไปฟังคำตอบกันค่ะ
ค่ะ
หลานโตแล้วครับ ลูกของน้องชาย แล้วคนก็ถามว่าเมื่อไหร่วีจะมีหลานล่ะ นั่นแหละต้องมีเมียก่อน ตอนนี้ผมลดสเปคหมดแล้วนะ ยังไงก็ได้แล้วตอนนี้ไม่เอาตัวเองไปเป็นศูนย์กลางแล้ว ใจเขาใจเรามากขึ้นอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนที่เอาแต่ใจเนาะมันติดมาแต่เด็กอะ เอาแต่ใจขำขำเลยดูสิ ไม่ต้องใส่ภาพ flashback อะไรนะฮะคุณผู้ชมนึกได้ไม่ต้อง flashback อะไร ผมอะไม่ได้อยากมีลูก แต่ว่าถ้ามีก็มีธรรมชาติ
เป็นว่าลุ้นให้มีแฟนก่อนละกัน
ใช่ครับ
ปีนี้อาจจะมีก็ได้
ไม่แน่
สักทีไหม สักทีไหมพี่วี
ยังไงอะน้องเจี๊ยบ
เอาจริงๆอยากจะเห็นคนที่จะมาอยู่ข้างๆพี่วีเหมือนกันนะว่าใครที่จะเอาพี่วีอยู่
เออ เออ
<laughs> หยอกหยอกอย่าโกรธนะหยอกเล่นเฉ
ว้า <laughs> เอ
ยๆ ไม่แต่ก็เป็นกำลังใจให้พี่วีไงเราหวังว่าปีนี้มันเป็นการเริ่มต้น
อ ค่ะ
ต้องมาแล้ว
เออ
พระแม่บอกฉันจะส่งมาให้เธอหนึ่งคน
นี่ไงพี่วีบอกลดสเปคแล้วเอาแต่ใจน้อยลงแล้วก่อนจะมีลูกเนี่ยหาภรรยาก่อนครับปีนี้อ่ะ
ลดสเปคแล้ว ลุ้น
รอติดตามกันคุณผู้ชม
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ